สวัสดีค่ะ
กรุณาตรวจสอบทรัพย์สินเก็บไว้ในที่มิดชิดด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ป้าทิพย์ Channel
สำหรับใครที่จะไปเข้าห้องน้ำจะอยู่ที่ลานจอดรถด้านบนข้างในนะครับ
ค่ะ ญาติพี่น้องกำลัง หลั่งไหลเข้ามานะคะป้าทิพย์ Channel
เดี๋ยวใครต้องการรับประทานข้าวเดี๋ยวจะมีรถรับส่งนะครับ
นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ทานข้าวได้จะมี คาเฟ่ก๋วยเตี๋ยวตามสั่งนะครับอาจารย์น็อตนะครับ
โค้งสุดท้ายนะคะ วันนี้วันที่ 29 ธันวาคม
ขอบคุณครับ
2566 นะคะ ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ วันนี้ญาติพี่น้องหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายนะคะ ค่ะ มาขอโชคขอลาภกันค่ะ
หนึ่ง
ค่ะ
แม่นแม่นโอ้แม่น
เข้ามาเรื่อยๆ <laughs> โอ้ ค่ะ น้องบอกนั่นบ่น้อนี่เนาะ
หน่อยหลาย
น้องหยังเนาะนี่เนาะน้องหยังเนาะนี่ ฮะน้องหยังค่ะ
ฮะ
น้อง
น้องไอรีน
น้อย น้องไอรีน เคยเว้าเคยบอก โชคบ่
เคยอยู่จ้ะ
ที่
แม่นแม่นอยู่เด้ แม่น
บัดนี้เว้าบ่ล่ะค่ะบัดนี้เว้าไป เว้าไปบัดนี้
เพิ่นเว้าแต่อยู่เฮียนเพิ่นบอกหาตัวเดียว
บอกหาตัวเดียว
แม่น
โอ้บอกหาตัวเดียวหมู่นั่นเอาใส่ เนาะ เออ
เพิ่นแบ่งอยู่เด้เพราะว่าอันเลขน้อยเลขเล่าอีหยังเรื่อย
ที่ โอ้น้องไอริน เฮ้ยน้องไอริน น่ารักเหลือเกิน เมื่อวานก็มีน้องผู้หนึ่งน้องเพลง ก็บอกแม่นคือกันอยู่ซื่อๆเว้าขึ้นดังดัง
เออมันก็มีเนาะความเล็กหน่อยเล็กหน่อยแต่ละคนมัน
ค่ะ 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 น้องไอรีนมาจากไสก็ค่ะ
อุ่นเมื่อยว่าดี
เมยวดีอ๋อร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดเมยวดีอ๋อฝากคนท้อง เห็นเนาะ ค่ะ
มาลูกมามามา
อ๋อมาจากเมยวดีก็มาจากทั้งพุละ
ให้ป้าปะ
ร้อยเอ็ดคือกันล่ะค่ะ <laughs>
ได้แล้วบ่
ได้โชคมาดูไปค่ะ
บ่จ้ะ มาปาด
ค่ะน้องไอรินให้โชคมาจากเมยวดี ค่ะเมื่อกี้ก็บอกไปว่า ห้า <laughs> ห้า บอกห้ามาแล้วค่ะได้ห้าบอกห้า น้องไอริน <laughs> บอกห้าบอกว่าบอกถูกบ่อยอยู่ว่างั้นค่ะ น้องไอรินค่ะ ท่านผู้ชม ค่ะ น้องไอรินนะคะ มากับแม่ น้องไอรินนะคะ เอาเว้าเบิ้งน้อง น้องไอริน น้องไอรินจ๋าเว้าเบิ้ง เว้าเบิ้งลูกเร็ว อีหลาบ่เว้า <laughs> อีหลาบ่เว้าติ ฮะ อีหลาบ่เว้า <laughs> เว้าแล้วบ่เว้าอีก ขอบคุณมากๆนะคะ น้องไอรินบอกว่า5ค่ะ <laughs> ท่านผู้ชมน้องไอรินบอก5ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็บูชาดอกไม้ตรงนี้นะคะ เดินจากประตูเข้ามานะคะ ขวามือก็จะ ด้านนู้นก็จะเป็นปู่ องค์ดำนาคราชนะคะ แล้วบูชาดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้นะคะ ตาม แต่ศรัทธานะคะ บูชาเสร็จแล้วก็เอาไปจุดตะเกียงนะคะ โอ้ญาติพี่น้องหลั่งไหลเข้ามากันเยอะ นะคะ ตามกำลังตามศรัทธานะคะ และจุด พวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนที่นี่นะคะ แล้วก็จุดแล้วก็ไปวนรอบ3รอบนะคะ ปู่ใหญ่ปู่อนันตนาคราช แม่อุสาวดีนะคะ พระนางอุสาวดี วน3รอบนะคะ ตามเข็มนาฬิกา แล้วก็มาไหว้ขอพร แล้วก็มาปักธูปตรงนี้นะคะ จะมีธูปเสียงทายด้วยนะคะ ธูปเสียงทายนะคะ มีธูปเสียงทายนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะ มาเด้อพี่น้องเลย ค่ะ มาขอโชคขอลาภ ค่ะ <laughs> ดวงนะคะ อยู่ที่ดวงนะคะ ถ้าหากว่าดวงเราไม่ดีดวงตกดวงอะไรก็มาเสริมดวงกับอาจารย์นะคะ อาจารย์นอตตี้ นะคะ ที่ตำหนักปู่ใหญ่นะคะ มาเสริมดวง แล้วก็ ท่านจะพากล่าวคำขอขมากรรมนะคะ ขอขมากรรม เราต้องสวดนะคะ สวดบทขอขมากรรม ทุกวันนะคะ สวดทุกวันขอขมากรรม นะคะ แล้วเราก็จะได้โชคขึ้นมา ได้โชคได้ลาภนะคะ บางคนนี่เห็นแท้ๆยังไม่เอานะคะ เพราะว่าดวงเรายังปิดอยู่ ดวงยังไม่เปิดนะคะ โชคเรายังไม่เปิดนะคะ ต้องมาขอโชคนะคะ ได้แล้วก็วน3รอบตรงนั้นนะคะ วน3รอบนะคะ วน3รอบนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะ หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ไม่จนกระทั่งบ่ายจนกระทั่งจะค่ำเนาะหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆญาติพี่น้องนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ เข้ามาเดี๋ยวจะพาไป ค่ะ ที่ ปู่องค์ดำ นาคราชนะแสนสิริจันทรา ปู่องค์ดำนาคราชแสนสิริจันทราอันนี้เจ้าแม่ไทรทองนะคะ เจ้าแม่ไทรทองก็ให้โชคนะคะ คนก็ถูกเยอะนะคะ ถูกตามเยอะนะคะ ไปเห็นนะคะ ไปส่องไปดู เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ค่ะป้าทิพย์ Channel เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอย่าลืมนะคะ ค่ะ ใครๆก็หวังนะคะ หวังโชคหวังลาภมาขอนะขอพร อยากจะมีสุขภาพดีหรือว่าหน้าที่การงานการเงินการงาน นะคะ ขอได้นะคะ ค่ะ ก็มาขอได้ค่ะ บางคนก็มาบนไว้นะคะ บนแล้วก็มาแก้บน ค่ะ แก้บนค่ะ ตำหนัก นะคะปู่องค์ดำนะคะ แสนสิริจันทรานาคราชนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะ ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช
มาไหว
<laughs> โอ้ได้โชคเรื่อยๆบ่น้อค่ะเนาะ
บอยเลยครับกำลังมา
เขาก็มาบอกค่ะ โอ้ยขอเพื่อโลดค่ะ ขอเพื่อโลดค่ะ
มางวดก่อนก็ได้ตัวได้สองตัว
บอกค่ะ ได้สองตัว
ได้ 557งวดก่อน
เนี่ย
มันเป็นเลขอะไรไหม
เฮาก็ตัดดี
ได้เยอะนั่นแหละได้สองตัว
โอ้ดีแล้วดีแล้ว ถือว่าเฮาได้โอ้ดีแล้วมีบุญวาสนามีดวง
ถ้าเป็นสามตัวจะใคร
โอ้ย <laughs> ดีแล้วเดี๋ยวก็ได้เพิ่มถึงตัวบัดนี้ ค่ะ ดีแล้วค่ะ มาก็ได้ดวงเลยได้ ดวงเปิดเลยค่ะ ค่ะ ค่ะปู่ว่านั่นไอ้ปู่องค์ดำนะคะ แสนสิริจันทรานาคราช นะคะ มาขอ โชคขอลาภ ค่ะขอเปิดดวง เดี๋ยวป้าทิพย์ Channel ก็จะขอเหมือนกัน นะคะ ขอองค์ปู่ นะคะปู่ นาคราชปู่อันนั้นองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช ค่ะ เดี๋ยวป้าทิพย์ก็จะขอเหมือนกัน นะคะ ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช คนไหนไม่ยอมดวงไม่เปิดก็มาขอค่ะ คนไหนเขามาบนไว้นะคะ ก็จะ บนอะไรก็เอามาแก้บนนะคะเมื่อ ได้สำเร็จแล้วนะคะวนขอรางวัลก็ได้รางวัล วนขอหน้าที่การงานก็ได้การงานสุขภาพ ขออะไรก็ได้นะคะ มาขอท่านนะคะ ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช ค่ะ อย่าลืมนะคะป้าทิพย์ Channel เข้ามาแล้ว กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะคะ เห็นไหมมาเมื่อกี้นี่ค่ะ มาครั้งก่อนก็ได้557ค่ะก็ได้โชคนะคะ ค่ะ ได้โชคค่ะ พ่อลูกแล้วก็แม่ค่ะได้โชคนะคะใครมาขอได้นะคะ บรรยากาศพี่น้องที่มานะคะ มาขอที่ปู่ลำแสนสิริจันทรานะคะ
มาออกมาแล้ว ไปใส่รองเท้าก่อนแล้วมา
อากรกับมาจับปิงปองบ่ค่ะ
อากรจุดธูปครับ
ที่ อันนี้ได้ตัวใดละเมื่อกี้นี่ ค่ะ
937
อ๋อ937ค่ะ937ปิงปองวันนี้จุดธูปอีกบ่ค่ะ
บ่ครับ
อ๋ออ๋อ ค่ะ ได้937 937ปิงปอง โอ้ตัวเล็กๆค่ะ ค่ะ โอ้ย เอาเถอะเนาะบัดนี้คือเอาคือฝนเถอะเนาะ บูชาดอกไม้ บูชาดอกไม้ ก็แล้วค่ะ
กำลังมา
กำลังมาค่ะค่ะ
ได้ข้าวก็มา
บอกค่ะ
แต่เบิ่งเพิ่นเลี้ยงอยู่ดอกของบ้านได้มา
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะติดตามประจำสิค่ะ
ไปบ้านบึงกาฬแล้วมาแวะเพิ่นก่อน
อ๋อสิไปบึงกาฬ อ๋อบึงกาฬหนองคายเนาะ
หายาย
ค่ะโอ้ จ้าจ้ากะฝากช่องป้าทิพย์ Channel นี้ด้วยค่ะเด้อ ป้าทิพย์ Channel ช่องยูทูบค่ะพิมพ์เข้าไป เขาอยู่ตัว เขา YouTube
อืม
เบิ่งอยู่ติดตามประจำ
ค่ะ ติดตามป้าทิพย์ Channel ให้นำเนี่ยค่ะ
เอามาจากโมงมันออกมา
แต่ก่อนป้าทิพย์ค่ะ
เอามาจากโมง
บ่าย 2บ่ายถึง 3พูนละค่ะ
โอ้
ช่วงบ่ายค่ะ
โอ้
3 โมง ค่ะมื้อนี้จักเพิ่นสิมาสามมาเร็วถามเจ้าหน้าที่ <laughs> ใช่ล่ะ ค่ะ เจ้าหน้าที่เพิ่นเบิ่ง ค่ะ นี่แหละบางช่วงบ่ายนี่แหละค่ะ 2 โมงครึ่งถึง 3 โมง เพิ่นสิอาจสิมาเร็วก็บ่จักค่ะ ต้องถามเจ้าหน้าที่เด้อค่ะเด้อ
ตลอดนะ
อันตำหนักปู่ใหญ่ค่ะแม่นค่ะ ข้างหน้าล่ะค่ะ
พระลาน
ค่ะแม่นค่ะ นั่นล่ะเพิ่นสิมาหันประจำค่ะ เขากับปูสาดก็นั่งทากันเต็มค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็มาค่ะช่วงบ่าย ค่ะ ค่ะกำลังจุดธูปขอโชคขอลาภ ของ อย่าลืมนะคะฝากป้าทิพย์จะฝากด้วยนะคะฝากช่อง ป้าทิพย์ Channel ค่ะ YouTube ช่อง YouTube นะคะ กดติดตามกดไลค์แชร์ด้วยนะคะ ค่ะ
แล้วมีอะไร
ที่หน้าโป่งดำแทนสุริยจันทรานะคะ
อะไรบ่
ค่ะ
ไม่ถูกไม่ถูกจุด
มองคนรุ่นหวยตัว มองอาจารย์เพิ่นนั่งรุ่นหวยตัว
ค่ะ
อาจารย์นติ
<laughs> อันลูกสาวมาดู
มาดู
โอ้เพิ่นมาแม่มาแต่ไสค่ะ
แม่มาแต่กาฬสินธุ์เฮานี่ล่ะแต่
จังหวัดอำเภอ
ตลาด
โอ้ย่างตลาดมาแต่ย่างตลาด กาฬสินธุ์เฮาลูกสาวมาดูได้ทุกงวด
เพิ่นได้
โอ้ค่ะ
ได้อยู่บ้านเพิ่นสิเอารางวัลใหญ่เลยว่าซั่น
ค่ะค่ะโอ้ยสาธุสาธุสาธุอนุโมทนานำค่ะ ท่านผู้ใดเข้ามาหาอาจารย์นั่นนะเพิ่นดูเปิดดวงน้ำเพิ่น ค่ะ
เพิ่นดังเพิ่น
บ่เคยได้มาเปิดดวงน้ำเพิ่นแล้วได้
ก็นั่น
ค่ะ
จังสิพาแม่รอเพิ่นสิมา
ค่ะ
ว่าบ่าย 2สิ
แม่นแม่นแม่นเขาฮื้อรุดกระสร้างให้ตามเพิ่นอย่าไปตัดออกนี่คือได้ ค่ะ แต่ก่อนก็บ่มีดวงบ่นี่ดอกมันเขียนไว้ปานใดก็บ่ได้ซื้อค่ะ ดวงบ่มี
เฮาล่ะเนาะ
ค่ะแม่นเราก็ซื้อก็โต๊ดมันสิออกนี่เฮาบ่เอาดิเฮาตัดออกบัดนี้ดวงบ่มี ค่ะอย่าไปโทษเพิ่นค่ะ
แม่ก็มา
โทษเจ้าของดวงบ่มีค่ะ
ไหว้เพิ่นซื่อๆดอกแม่บ่ขออัน
ค่ะ
โชคขอหมานนำ
นั่นล่ะ
ขอให้แต่ลูกนั่นล่ะขออยู่แต่ว่าแม่ขอให้มอบให้ลูก
ค่ะ ค่ะค่ะมอบลูกได้คือเก่าล่ะลูกได้ก็คือแม่ได้ล่ะ ค่ะ ลูกได้ก็คือแม่ได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ
เป็นครูเพิ่น
ค่ะ <laughs> ลูกได้ก็คือแม่ ค่ะ ได้โชค ค่ะ
เพิ่งเคยมาจ้ะเบิ่งใน YouTube
เบิ่งใน YouTube ค่ะ
จ้าเพิ่งเคยมา
ค่ะค่ะเฮาเบิ่งดวงก็เปิดน้ำเพิ่นเพิ่นพาเปิดดวงเนาะ
จ้าแม่นแม่นมื้อ
สวดแก้กรรม
งวดที่แล้วก็เพิ่นเปิดดวงกับเบิ่งใน YouTube
ค่ะค่ะ
ก็ถูกรางวัลแค่เลขท้าย2ตัว2ใบ
นั่นก็เฮาได้ดวงเขาแล้วเนาะโชคเขาแล้วเนาะค่ะเนาะ
เลยมากราบเพิ่น
ค่ะ นั่นล่ะ
บอกไว้แล้วล่ะว่า อยากมากราบมาโดยศรัทธานะคะ
ค่ะเฮาศรัทธาเพิ่น
จ้า
เชื่อมั่นค่ะ ค่ะเพิ่นเปิดดวงดวงเฮาก็เปิดนำเพิ่นเฮาศรัทธาบารมีเพิ่น
จ้าแม่น
ค่ะ ถืกบ่ถืกเฮาก็มาคือเก่า
แม่นถือบ่ถือก็มาคือเก่า
ค่ะ ค่ะนี่ล่ะคือ
อันนี้ถ้าหนูถือหนูก็สิกลับมาบอกเพิ่นแล้ว
ค่ะ ศรัทธาค่ะโอ้ยผู้งามลูกสาว <laughs> โอ้
ออก YouTube ลูกสาวลูกสาว สาว
ยแม่ก็งามลูกสาวก็งามค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เรียนมหาลัย มาพามาขอพร
โอ้ย งามค่ะถึงยายถึงนั่นล่ะ ค่ะโอ้ยยายหน้าตาดีงามค่ะพ่อก็รอโอ้ยพ่อก็รูปรอแม่ก็สวยลูกสาวก็สวยค่ะมีแต่คนสวยๆ
คุณยาย พ่อนี่พ่อ หลาน สาวเรียนมหาลัยแล้ว
ค่ะ อยู่มสารคามบ่ค่ะ
แม่นค่ะมมสจ้ะ
ค่ะ ค่ะมมสโอ้ยดีเนาะค่ะนะโชคดีเด้อได้รางวัลใหญ่บัดนี้
จ้าสิกลับมาอีกแม่น
ค่ะค่ะค่ะจากย่างตลาดค่ะ
คันเพิ่นถือก็มาอีก
ค่ะถือ
ถือบ่ถือก็มา
ค่ะแม่ค่ะค่ะค่ะเอาศรัทธาเนาะค่ะ <laughs> ค่ะ มีแต่คนสวยๆค่ะ ขอดวงเพิ่นปวดดวงเพิ่น <laughs> ค่ะ ค่ะแม่มาจากยางตลาดแม่ลูกโอ้มีแต่คนหน้าตาดีๆสวยๆเพิ่นบุญเนาะหน้าตาอิ่มเอิบด้วยบุญค่ะ <laughs> หน้าตาอิ่มบุญค่ะ ค่ะ ค่ะ ถูกไม่ถูกก็จะมาอีกค่ะได้ ค่ะดูใน YouTube ใน ก็ได้โชคนะคะ ค่ะเราศรัทธาบารมีเราเชื่อมั่นเราศรัทธาบารมี ครูอาจารย์นะคะ มันก็ได้นะคะคนไหนศรัทธาอาจารย์ศรัทธาปู่ก็ได้นะคะได้โชคไปเรื่อยๆนะคะ จะเข้าหรือจะหลุดก็ตามเราศรัทธาค่ะค่ะ ก็ได้เราก็จะเกิดบุญกับเราเองนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวถูกไม่ถูกก็จะกลับมาอีกค่ะว่างั้นค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอให้ท่านโชคดีนะคะได้รางวัลใหญ่อีกค่ะ มาขอรางวัลใหญ่อีกต่อไปนะคะมาจากย่างตลาด ค่ะ ย่างตลาดกาฬสินธุ์ค่ะ ค่ะขอให้ท่านโชคดีนะคะได้รางวัลใหญ่ตามที่ปรารถนานะคะขอบคุณมากค่ะ ป้าทิพย์ Channel ก็ นะคะขอขอบคุณมากสุดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะขอลงคลิปไว้ก่อนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพบกันในคลิปใหม่นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะป้าทิพย์ Channel ค่ะ